โย่ว่าไงวัยรุ่นนะ X-SERIES หล่อดำดุดันนะฟรีดาวกับค่างวดเริ่มต้น เจ็ดพัน ครับพี่น้อง
ดำดุ
ชมนะ
ดำดุไม่เกรงใจใครไหม
<laughs> ดำดกขนเยอะ
โอ้
<laughs> ขนของได้เยอะนะ
โอ้
<laughs> นะ
คิดไปอย่างอื่นแล้ว
<laughs> มามาแนะนำตัวหน่อยนะสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมาได้ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับชมเสียงหวานเจี๊ยบล้อแม็กที่สามเจ็ดเลเซอร์แดงเสียงเดินหอบเสียงแหบนะน่ะแพบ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 เห็นยังไงครับไปนะเสียงคือหวานเนี่ยโอ้ไม่ได้หวานนะครับเครื่องมันใกล้จะพังแล้ว
อืมครับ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  เครื่องบอก
โอ้โหเคียว
โอ้ ย
หยอกหยอกตอนแรกเขาก็ที่ซื้ออยู่
ซื่อๆเดียว
เฮ้ยหน่วยสิบร้อยพันวิ่งเจ็ดพันโล
อืม
ไม้แท้หรือไม้ปลอมอะ
อืม
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
โอ้เมียตอนนั้นมันวันที่
อ๋อไหน
วันที่เวลา
อันนี้เรียกไม้นะ
เลขไม้
เจ็ดพันเหรอ
เออเจ็ดพันโลเท่
รถไปรุ่นสามเดือนได้ไหมนี่
แมนครับ
<laughs> ฮะ
ครับสามเดือนประจายค่างวดจักเดือน
โอ้ยเอาอีกแล้ว
อืม
รถวัยรุ่นสามเดือน
อืม
เจ็ดพันโล
อืม
โอ้ยปวดพัวบักโมบักแตงอ่ะดูเลยเสียงหวานอ่ะดูเม็ดองเม็ดอาก่อน
อืม
หัวน็อตไม่เคยถอดนะครับสวยงาม
มันปิดไอ้กระจกนั่นน่ะ
อาร์คเดิมๆไม่เฉียวไม่ชนนะครับอ่ามาเหยียบโชว์ฟังเสียงหน่อย
อืม
กี่คุณไงกุ๊บเลยอันไอ้รถเจ้านี้บ่ล่างบ่
อืม
โอ้เขาก็สั่งนาล้านครับ
ครับ
แห้งล้านแห้งแห้งล่างขี้ฝุ่นแห้งเกาะหลาย
อืม
ก็เลยไม่ต้องล่างเดี๋ยวให้เขาคิดเสียดที่เดี๋ยวได้ค่อยล่างทีเดียว
อืม
นะอ้าว X-SERIES รอรอดำดำดูดูไฟแตกนิดนึงเพิ่งจะไปเจิมมา
อืม อืม
นะ แต่ว่าบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำหนักมากก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวไอ้เปลี่ยนไฟทางให้นะรถหักกระเข่าด้วยพี่น้องบ้องไปนะหัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับนะอาร์คเดิมๆนะรับประกันว่ามีการส้นหนักที่ความจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขกระซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างของรถเดิมตัวคุ้งตัวเครื่องของรถเดิมทุกอย่างฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวนะปีแรกเอาไปผ่อนเจ็ดพันปีที่สองผ่อนหมื่นหน่อยๆอุ้ยไฟโปรเจคเตอร์ยังงามเลยนะเครื่องเดิมๆครับไม่ได้ใส่แค่ฝาครอบเครื่องแผ่นเพจหน้าเดิมคานเดิมสติกเกอร์อยู่ครบร่องแก้มเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอดจ้ะมอกออยู่ครบ X-Series โฉมใหม่ปียี่สิบเอ็ดป่ะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดฟรีดาวน์ปีแรกผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย ปีที่สองผ่อนหมื่นหน่อยๆออกรถศูนย์บาทจัดได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครทุกอาชีพมาเลย จบแค่ศูนย์บาทนะปีแรกไอพันเจ็ดพันปีที่สองพันหมื่นหน่อยๆวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับพี่เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่เส
พิมพ์คำว่า
ม จวดอีกแล้วพี่เส
พิมพ์คำว่า
ม ไอ้เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นนี่ครับพี่เสม
มึงก็ถอดแมสเลยดี
อ๋อ ฝุ่นหลาย
แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว
ฝุ่นหลายข่อยหายใจหายใจว่าอิ่ม